เฮ้ วันนี้เราจะเอาโลโก้แอปมือถือมาให้คุณดู หน้าที่ของคุณคือเดาให้ถูก อย่าลืมจดคะแนนนะ อันแรกเราจะให้ดูโลโก้สองอัน อันหนึ่งจริง อีกอันหนึ่งปลอม คุณต้องหาของจริงให้เจอ มาเริ่มด้วยของกล้วยๆ อันไหนคือโลโก้ Facebook ของจริง มันคืออันนี้ ทีนี้ Twitter ล่ะ มันคืออันด้านขวา ต่อไป Instagram คุณว่าไงดี นี่ไงล่ะ อันไหนคือโลโก้ App Store เพียงหนึ่งเดียว อันนี้ไงแน่นอน ถึงตาของ Slack บ้างแล้ว มันคืออันไหน มันคืออันทางซ้าย แล้ว Tinder ล่ะ คุณรู้จักโลโก้มันไหม มันคืออันนี้ Play Store สีที่เรียงกันถูกต้องคืออันไหน นี่ไงล่ะ ทีนี้มาที่ TikTok ชื่อดังบ้าง คุณเห็นอันที่ถูกไหม อันนี้ ตาของ Snapchat หาซิเลือกกันซ้ายเลย ทีนี้อันไหนคือโลโก้ที่ถูกต้องของ Safari มันคืออันนี้ไง แล้ว Zoom ล่ะ อันไหนคือโลโก้ที่ถูก อยู่นี่เอง Pinterest หาเจอไหม อันนี้ไง อันนี้ยากหน่อยแต่เราเชื่อในตัวคุณ คุณเห็นมันหลายรอบแล้ว Google Map นี่ไงล่ะ คิดว่าไหนคือ eBay อันนี้แหงอยู่แล้ว ง่ายนะชะแซม คุณคิดว่าไง อันไหนคือโลโก้ที่ถูก มันคืออันซ้าย ต่อไปไลกี้ คุณว่าไงดี ใช่แล้วอันนี้ ทีนี้มาหาโลโก้ Skype ที่ถูกต้อง มันคืออันนี้ล่ะ ไหนคือโลโก้ปฏิทิน Google นี่สิคือของแท้ คุณเห็นโลโก้ Cash App ที่ถูกต้องไหม เลือกอันซ้ายสิ แล้ว Wish ล่ะ อันไหนคือโลโก้ที่ถูก นี่คืออันที่ถูกละ หาอันที่เป็น WeChat สิ มันคืออันด้านขวา มาอีกอันแล้ว Periscope อันไหน นี่ไง คุณหาโลโก้ Google Drive ที่ถูกได้ไหม อันนี้เดาถูกหรือเปล่า ต่อไป Spotify ก็หาง่าย เลือกเลย มันคืออันทางซ้าย ทีนี้หาโลโก้ Apple Wallet ให้เจอ มันคืออันนี้ หา WhatsApp เจอไหม อันนี้แหงอยู่แล้ว ง่ายจะตาย แล้วคิดว่าอันไหนคือ Facebook Messenger อยู่นี่เอง อันนี้ก็ง่ายนะ Viber เลือกเลย อันนี้ ยากขึ้นมาอีกนิด Google Lens คุณเลือกอันไหน มันคืออันทางซ้าย แล้ว Amazon ล่ะ นี่ไง คุณหาอักษร Hieroglyph จากโลโก้ Google Translate เจอไหม มันคืออันนี้ แล้ว iMovie ล่ะ อยู่นี่ไง iTunes คุณรู้ดีอยู่แล้ว คุณเลือกอันไหนดี มันคืออันด้านขวา อีกอันหนึ่งคุณจำสีที่ถูกต้องของโลโก้ Etsy ได้ไหม อันนี้อยู่นี่เอง โอเค อันสุดท้ายสำหรับงานนี้คือ Google Photo มันคืออันนี้ มาคุยกันเรื่องงานหน่อย ไม่มีถูกมีผิดนะ เราจะให้คุณดูโลโก้ แล้วคุณต้องนึกให้ออกว่าเป็นของแอปไหน มาเริ่มด้วยอันที่ง่ายๆกันอีกที กับเครื่องบินกระดาษ เดาซิ Telegram แหงอยู่แล้ว อันนี้นึกออกไหม มันคือ Reddit โอเค แล้วอันนี้ล่ะ Discord มาเล่นให้ยากขึ้นหน่อย อันนี้ล่ะ มันคือ Venmo คุณเดาถูกหรือเปล่า อันนี้คุณคิดว่าไง Signal เป็นแอปส่งข้อความ อันนี้แอปอะไร มันคือ Microsoft Teams อันนี้คุณคิดว่าไง Airbnb ตัวอักษรสองตัวนี้ย่อมาจากอะไร มันคือ LinkedIn เริ่มจะยากขึ้นแล้วนะ แต่คุณรู้จักอันนี้ดีแน่ คืออะไร Google Authenticator คุณคิดว่ารู้จักโลโก้นี้ไหม มันคือ Uber จำได้หรือเปล่า นกฮูกเขียวนี่คืออะไร Duolingo เป็นแอปที่ให้คุณเรียนภาษาได้ มาแล้วอีกอัน คุณคิดว่าไง Twitch มันคือแอปสตรีมมิ่ง คุณรู้จักอันนี้ไหม PicsArt เป็นแอปแก้ไขรูปและวิดีโอ คุณคิดว่ารู้จักโลโก้นี้ไหม ง่ายนะ SoundCloud คุณคิดว่าไงโลโก้นี้ ถ้าคุณบอกว่า GroupMe คุณเดาถูกเพลงเลย โอเคมาว่ากันต่อ อันนี้อาจจะเดายากหน่อย คุณคิดว่าไง บัมโบไง แล้วอันนี้ล่ะ Procreate มีอีกอันมาให้ทาย Flickr อยู่แล้ว อันนี้ง่าย คุณว่าไง มันคือ Dropbox อันนี้จะเก่าหน่อยนะ คุณว่าไง Vine ไง คุณจำแอปนี้ได้ไหม Tumblr คุณมีบล็อกตัวเองไหม คุณเดาว่าไงดี นกฮูกนี้คือใคร TripAdvisor อันนี้ก็ง่าย คุณโชคดีนะวันนี้ คุณว่าไงล่ะ OneDrive อันนี้คุณว่าไง มันคือบาดู ใบ้ให้เล็กน้อย มันเป็นแอปจัดระเบียบและทำให้การทำงานมีประสิทธิภาพ Notion คุณใช้หรือเปล่า คุณเดาว่าไงดี Forest เป็นแอปที่ช่วยคุณมีสมาธิทำงานมากขึ้น ตัว G แทนอะไรดี Goodreads ไงล่ะ ของเก่าแต่คลาสสิก เหมือนทดสอบอายุ MySpace ไงล่ะ ถ้าคุณเดาถูกแปลว่าคุณเป็นคนยุคมิเลเนียน คิดดีๆนะ พอจะกระตุ้นความจำได้ไหม มันคือ booking ดอท คอม อันนี้คุณคิดว่าไง Vimeo ต่อไปคุณจำอันนี้ได้หรือเปล่า ดังอยู่นะ Amazon Kindle ไงล่ะ คุณคิดว่าไงอันนี้ CapCut แอปช้างนี่ล่ะ Overnote แล้วอันนี้ล่ะ มันคือ Time Hop จำลูกกลมๆนี้ได้ไหม Google Earth อันนี้อาจจะยากหน่อย แต่คิดออกไหม Libby จาก Overdrive เป็นแอปที่ให้คุณอ่านหนังสือจากห้องสมุดในท้องที่ได้ เกมชักจะยากขึ้นแล้ว คุณคิดว่ามันคืออะไร Bigo Live แล้วแอปนี้ล่ะ มันคือ Hootsuite แล้วเจ้าตัวน่ารักนี่ล่ะ มันคือ Waze อันนี้อันสุดท้ายแล้ว คืออะไร มันคือบูซู แล้วคะแนนคุณได้เท่าไหร่ บอกเราในคอมเมนต์เลย